ฮัลโหลสวัสดีค่ะวันนี้นะคะ จะมารีวิวเป็นของติ่งเกาหลีล็อตใหม่นะคะ หรือของที่มีในร้านเนาะก็ประมาณนี้เลยนะคะ เดี๋ยวมาเริ่มดูช่องทางการติดต่อกันเลยนะคะ อันนี้นะคะก็จะเป็นช่องทางการติดต่อเนาะก็จะมีเป็น ไอไลน์นะคะ ไอ คิว เอ็กซ์ เจ แปดหนึ่งแปดหนึ่ง จี นะ Facebook นะคะ ชื่อ Beau_ Shop นะคะ แล้วก็ ไอ จี Beau Score Shop Kpop ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นค่าจัดส่งนะคะ ลบสามสิบนะคะ ems หกสิบค่ะ แล้วโอนกสิกร แล้วก็ wallet รับตู้บุญเติมด้วยนะ แล้วก็จะมีเป็นเก็บเงินปลายทางด้วยนะคะ อันนี้ก็จะเพิ่มจากค่าส่งปกตินะคะ มา สิบ บาทนะ ประมาณนี้นะคะค่ะ อันนี้ก็แบบเก็บปลายทางนะคะ สามารถเลือกได้นะว่าจะเป็น ลทบหรือว่าเป็น ems นะคะสำหรับคนที่เลือกเก็บปลายทางนะคะ นี่ก็สามารถส่งชื่อที่อยู่มาได้เลยนะคะ แล้วก็พร้อมสั่งของได้เลยเนาะ ประมาณนี้นะคะ แล้วก็นี้นะคะจะเป็น ไอ จี นะคะ ฝาก follow ไอ จี ด้วยนะคะ จะลงรูปสินค้าใหม่ค่ะ พร้อมราคาประมาณนี้เลย นี่นะคะสำหรับคนที่สนใจนะคะ สามารถดูใน ไอ จี ได้ก่อนเลยนะ อันนี้ก็จะเป็นรูปคร่าวๆนะคะสำหรับคนที่ดูในคลิปไม่ชัดเจนนะคะ ประมาณนี้เนาะ นี่นะคะ ในคลิปที่แล้วนะคะ เราได้แจกเป็นตัวกล่องสุ่มนะคะ นี่นะคะ จะแจกเป็นตัวกล่องสุ่มของติ่งนะคะ ก็เดี๋ยวมาเริ่มดูกันเลยนะคะ ว่าในคลิปนี้ใครจะได้นะ นี่นะคะ คนที่ได้ประมาณนี้เลยนะ นี่นะคะ ก็คนที่ได้นะคะ ชื่อ Channel ตามนี้เลยนะคะ ก็สามารถแคปชื่อบัญชีช่องมานะคะ แล้วก็แคปคอมเมนต์นี้มาได้เลยนะ สามารถมารับของได้ตามไอไลน์ของทางร้านเลยนะคะ นี่นะคะ ประมาณนี้เลยนะ ส่วนในคลิปนี้ค่ะ เราก็แจกเป็นตัวกล่องสุ่มเหมือนกันนะคะ จะเป็นกล่องสุ่มของติ่งเหมือนกันเนาะ อันนี้ก็จะเป็นแบบของใหม่นะคะ ประมาณนี้เลยนะคะคร่าวๆนะ ก็กติกาง่ายตามเดิมเลยค่ะ กดไลค์ กดแชร์ กด subscribe นะคะ กด follow ใน ไอ จี นะ คอมเมนต์คนละหนึ่งคอมเมนต์ค่ะ อะไรก็ได้นะคะ ที่ใต้คลิปนี้เลยนะคะ เฉพาะคลิปนี้เลยนะคะ อย่าลืมชวนเพื่อนๆนะคะ มาร่วมเล่นกันด้วยนะ เริ่มกันที่แบบแรกนะคะ นี่ก็จะเป็นแมสนะคะ ตัวนี้ข้างในนะคะ จะมี ห้าสิบ แผ่นเนาะ ราคาแพ็คละ เก้าสิบ บาทนะคะ นี่นะ ข้างในแพ็คจะมี ห้าสิบ แผ่นค่ะ นี่นะคะ อันนี้จะเป็นแมส นี่นะคะ มี ห้าสิบ แผ่นเนาะ ราคาแพ็คละ เก้าสิบ บาทค่ะ เริ่มกันที่แบบแรกนะคะ นี่ก็จะเป็นตัว เป็นตัวกล่องเซอร์ไพรส์นะคะ นี่นะ จะเป็นกล่องเซอร์ไพรส์แบบนี้เนาะ อันนี้คือมันจะเป็นกำไลแม่เหล็กแบบนี้นะคะ นี่นะ จะเป็นแบบนี้นะคะ แล้วก็จะมีตรงนี้ด้วยนะ นี่นะคะ เป็นกำไลแม่เหล็กแบบนี้นะคะ นี่เนาะ ก็จะมีทั้งสองชิ้นเลยนะคะ อันนี้จะมีสองสีนะคะ ก็จะมีเป็นสีชมพูนะคะ แล้วก็สีดำนะ แล้วก็จะมีอีกคู่หนึ่งนะคะ จะเป็นสีดำ แล้วก็จะมีเป็นสีดำทั้งคู่นะคะ นี่นะ จะมีให้เลือกอยู่สอง สองสีประมาณนี้เลยนะคะ ตรงนี้ก็จะจะสลักคำว่า love นะคะ นี่นะ ประมาณนี้เลยนะคะ นี่เนาะ ก็จะเป็นกล่องเซอร์ไพรส์นะคะ สามารถเลือกสีกำไลได้นะ ข้างในนะคะคร่าวๆจะมีประมาณนี้เลยนะ จะมีเป็นกำไลนะคะ แล้วก็จะมีเป็นตัวดอกกุหลาบแบบนี้นะคะ เป็นช่อเนาะ ประมาณนี้ค่ะ นี่นะคะ ของข้างในก็จะมีประมาณนี้นะคะ นี่เนาะ ก็ราคากล่องละหนึ่งร้อยยี่สิบบาทค่ะ แล้วก็แบบต่อมานะคะ จะเป็นกำไลคู่แม่เหล็กนะคะ ตัวนี้สามารถเลือกตัวอักษรได้นะคะ A ถึง Z เนาะ สามารถเลือกได้สอง สองอันนะคะ ประมาณนี้เลยนะ มันก็จะมาเป็นคู่แบบนี้เนาะ เป็นแม่เหล็กประมาณนี้นะคะ นี่นะคะ ก็ตัวนี้นะคะจะมีสีประมาณนี้เลยนะ อันนี้นะคะก็จะมีเจ็ดสีตามนี้เลยนะคะ นี่นะ ประมาณนี้เลยค่ะ แล้วก็จะมีเป็นสีนี้นะคะ นี่นะ นี่นะคะ นี่ก็จะเป็นสีน้ำเงินเนาะ นี่เป็นสีเทานะคะ นี่ก็จะเป็นสีแดงนะคะ แล้วก็จะมีเป็นสีเขียวนะคะ นี่นะ เป็นเขียวเข้มอย่างนี้ แล้วก็จะเป็นสีเบจนะคะ นี่นะ ประมาณนี้เลยค่ะ มีทั้งหมดเจ็ดสีเนาะ ก็ตัวนี้นะคะ ราคาคู่ละห้าสิบบาทค่ะ สามารถเลือกตัวอักษรได้สองอันนะคะ แล้วก็จะเป็นกำไลนะคะ นี่นะ จะเป็นแม่เหล็กแบบนี้นะคะ นี่จี้จะไม่เหมือนกันเนาะ นี่ก็จะมีสลักคำว่า love เนาะ ประมาณนี้เลยนะคะ อันนี้ก็จะราคาคู่ละหกสิบบาทนะคะ นี่นะ ราคาจะไม่เหมือนกันเนาะ อันนี้นะคะ ทางร้านก็มีรับจัดกล่องโฟมนะคะ นี่นะ จะเป็นแบบนี้เลยนะคะ ของก็ข้างในนะคะ จะใส่โฟมประมาณนี้เลย อันนี้ก็จะเพิ่มมาสิบห้าบาทนะคะ สามารถจัดใส่กล่องโฟมได้นะ สินค้าภายในร้านทุกอย่างนะคะ สามารถใส่กล่องโฟมได้หมดเลยนะ ก็จะเป็นแบบนี้เลยนะคะ แบบต่อมาเลยนะคะ นี่ก็จะเป็นตัว Post-it นะคะ นี่นะ ตัวนี้ก็จะราคา สามสิบห้าบาทนะคะ ข้างในจะมีประมาณนี้เลย ลายน่ารักมากเลยนะ จะเป็นลาย character ของ บี ที เอส แบบนี้เลยนะคะ นี่เนาะ ก็ลายแรกค่ะจะมีเป็นลายนี้นะ ก็จะมีเป็น V นะคะ นี่นะ แล้วก็จะมีเป็น จีมินเนาะ นี่นะ น้องจะประมาณนี้เลยนะคะ แล้วก็จะมีเป็นจองกุกนะคะ แล้วก็จะมีเป็นลายรวมแบบนี้เลยค่ะ นี่นะ ราคา สามสิบห้าบาทนะ ส่วนตัวนี้นะคะ ก็จะเป็นตัวกระดาษโน้ตนะคะ ตัวนี้ก็ราคา สามสิบห้า บาท ตัวนี้มีสองลายค่ะ นี่นะ จะเป็นแบบนี้เลย เป็นตัวกระดาษโน้ตนะคะ สามารถจดอะไรได้หมดเลยนะ แล้วก็แบบต่อมานะคะ นี้จะเป็นตัวที่ห้อยโทรศัพท์เนาะ อันนี้ก็จะมีเป็นจองกุกนะคะ มีเป็น V เป็นชูก้า แล้วก็แรปมอนนะ ตัวนี้ราคา สามสิบห้า บาทค่ะ แบบต่อมานะ อันนี้จะเป็นที่หนีบกระดาษนะคะ ตัวนี้จะมีเป็นลายรวมนะ มีเป็นจีมินค่ะ แล้วก็จะมีเป็น V มีเป็นจินนะคะ อันนี้จะมีเป็นแรปมอนนะคะ แล้วก็มีเป็นชูก้านะ แล้วก็จะมีเป็นจองกุกนะคะ อันนี้ก็จะราคา ยี่สิบบาทนะคะ แล้วก็อันนี้นะคะ จะเป็น Deco Tape นะคะ นี่นะ ตัวนี้จะเป็นลายของจองกุกนะคะ นี่นะ จะเป็นแบบตามนี้เลย อันนี้ก็จะราคา สามสิบห้า บาทค่ะ แล้วก็แบบต่อมานี้จะเป็นเซตเนาะ เซตตัวนี้ก็จะมีเป็น liquid นะคะ มีเป็นลูกแม็ก แล้วก็จะมีเป็นตัวแม็ก อันนี้ราคาเซตละ ห้าสิบ บาทนะ ตัวนี้ก็จะมีเป็นสีเขียวมิ้นท์ มีเป็นสีเหลืองแบบนี้นะ แล้วก็จะมีเป็นสีชมพูแบบนี้ค่ะ อันนี้ก็ราคาเซตละ ห้าสิบ บาทเนาะ ส่วนตัวนี้ก็จะเป็น liquid tape นะคะ นี่นะ จะเป็นแบบนี้นะคะ เป็นแบบเดี่ยวเนาะ ตัวนี้ก็ราคา สามสิบ บาทค่ะ นี่นะ ได้เยอะเหมือนกันนะ ตัวนี้ก็จะมีเป็นสีเหลืองนะคะ เป็นลายการ์ตูนของ บี ที เอส เนาะ แล้วก็เป็นสีฟ้าค่ะ เป็นลายการ์ตูน อันนี้ก็จะเป็นสีเขียวนะคะ เป็นลาย character เนาะ สามสิบ บาทนะคะ แล้วก็แบบต่อมาค่ะ อันนี้จะเป็น liquid tape นะคะ ตัวนี้ก็จะมีทั้งหมด สี่ อันนะคะ นี่นะ จะมีสี่ลายตามนี้เนาะ อันนี้ก็ราคา สี่สิบห้า บาทนะคะ นี่นะ เป็น liquid tape แบบนี้ แบบต่อมาอันนี้จะเป็น อันนี้ก็จะเป็นที่คั่นหนังสือนะคะ เป็นแบบแม่เหล็กนะตัวนี้ ราคาก็จะ สามสิบห้า บาทนะคะ ลายน่ารักมากเลยนะ นี่นะ จะเป็นแบบนี้นะคะ แบบต่อมาค่ะ อันนี้ก็จะเป็นปากกานะคะ ปากกาก็จะเป็นแบบนี้นะ สามารถดึงออกมาได้นะคะ ก็จะมีเป็น บี ที เอส นะคะ เป็นลายนี้นะ ราคาแท่งละ สิบห้า บาทเองนะ นี่นะคะ เป็นปากกาปกติเลย แล้วก็จะมีแบ็คพิงค์สีชมพูแบบนี้นะคะ นี่นะ จะมีเป็นลายนี้ค่ะ แล้วก็จะมีแบ็คพิงค์สีดำนะคะ จะเป็นลายนี้นะ น่ารักมากเลยนะคะ นี่นะ เป็นปากกาแบบนี้เลยค่ะ อันนี้ก็ราคาแท่งละ สิบห้า บาทเหมือนกันค่ะ แบบต่อมาอันนี้จะเป็นปากกาไฮไลท์นะคะ ตัวนี้ นี่นะ สีจะมีประมาณนี้เลยนะคะ จะเป็นลาย บี ที เอส Character เนาะ น่ารักมากเลยนะ นี่จะเป็นแบบลาย baby เนาะ ตัวนี้ก็จะราคากล่องละ เจ็ดสิบ บาทค่ะ ส่วนตัวนี้นะคะก็จะเป็นปากกาสีนะคะ นี่นะ จะเป็นแท่งแบบนี้เลยนะคะ สีจะมีตามนี้เลยนะ ตัวนี้ก็ราคากล่องละ หนึ่งร้อยยี่สิบ บาทค่ะ นี่นะ จะมีสีประมาณนี้ค่ะ แบบต่อมานะคะ นี่ก็จะเป็นที่ติดผนังนะคะ นี่นะ อันนี้จะมีที่แขวนให้ด้วยนะคะ นี่นะ จะเป็นลาย บี ที เอส Character แบบนี้เลย อันนี้ก็จะมีเป็นแรปมอน มีเป็น V นะคะ มีเป็น J-Hope นะ อันนี้ก็จะมีเป็นจองกุ๊ก มีเป็นชูก้าค่ะ นี่นะ แล้วก็จิมิน ลายรวมนะคะ แล้วก็มีเป็นจินค่ะ แบบนี้เลยเนาะ ตัวนี้ก็ราคา สิบห้า บาทนะคะ นี่นะ ประมาณนี้นะคะ น่ารักมากเลยนะ แล้วก็แบบต่อมานี้จะเป็นที่ติด อันนี้ก็จะเป็นที่ติดโทรศัพท์นะคะ นี่นะ ตัวนี้ก็ราคา ยี่สิบ บาทค่ะ จะมีเป็นจองกุ๊ก มีเป็น V นะคะ แล้วก็มีเป็นจีมินนะคะ น่ารักมากเลยนะ เป็นแบบนี้นะคะ แบบต่อมานะ นี่ก็จะมีเป็น อันนี้ก็จะเป็น standee นะคะ นี่นะ จะมีเป็น ก็อต เซเว่น นะคะ แล้วก็อันนี้จะมีเป็น Blackpink เนาะ มีเป็น บี ที เอส ค่ะ นี่นะคะ เป็น standee แบบนี้เลยนะ อันนี้เป็นลายรวมค่ะ ราคา ห้าสิบ บาทนะ แบบต่อมาเลยนะคะ อันนี้ก็จะเป็นสติกเกอร์นะ ตอนนี้ราคา อันนี้นะคะ ข้างในมี สิบ แผ่นนะคะ ลายไม่ซ้ำกันเลยนะ ตัวนี้ราคาแพ็คละ ยี่สิบ บาทค่ะ นี่นะ ก็จะเป็นแบบนี้ค่ะ จะมีเป็น บี ที เอส มีเป็น Blackpink ลายนี้นะคะ แล้วก็จะมีเป็นลายนี้เนาะ อันนี้ก็ราคา ยี่สิบ บาทค่ะ แบบต่อมาอันนี้ก็จะเป็น อันนี้เป็นแพ็คเหมือนกันนะคะ ตัวนี้ข้างในนะคะ มี สี่ แผ่นนะ เป็นสติกเกอร์แบบนี้เลย อันนี้ก็จะมีเป็นลาย บี ที เอส นะคะ เป็นลายการ์ตูนนะ ก็เซเว่นค่ะ อันนี้ก็จะมีเป็น Blackpink นะคะ แล้วก็ Blackpink ลายนี้เนาะ เป็นลายนี้ค่ะ นี่นะ แล้วก็มีเป็นลายนี้ค่ะ นี่นะ ตัวนี้ราคาแผ่นละ ยี่สิบ บาทนะคะ ข้างในมี สี่ แผ่นนะ แบบต่อมาค่ะ เป็นสติกเกอร์วอลเปเปอร์นะ ตัวนี้ก็จะมีเป็น Blackpink นะคะ นี่นะ ก็อันนี้ก็จะมี Blackpink เป็นลายนี้ค่ะ แล้วก็อ่าลายนี้เนาะ แล้วก็จะมีเป็น ก็อต เซเว่น นะคะ มีเป็น บี ที เอส Character ลายการ์ตูน แล้วก็เป็นลายรวมแบบนี้นะคะ นี่นะ นี่นะคะ แล้วก็จะมีเป็นลายนี้ค่ะ น่ารักมากเลยนะ อันนี้ก็จะราคาแผ่นละ ยี่สิบ บาทค่ะ เป็นสติกเกอร์วอลเปเปอร์นะ แบบต่อมานะคะ นี่ก็จะเป็นกรรไกรนะคะ นี่นะ ราคา ห้าสิบ บาทนะคะ ตัวนี้ก็จะมีเป็นจีมินนะคะ แล้วก็มีเป็นแรปมอนเนาะ ห้าสิบ บาทค่ะ แบบต่อมาอันนี้จะเป็นตัวปากกานะคะ นี่นะ ตัวนี้เป็นปากกาสามารถลบได้นะคะ นี่นะ ตรงตุ่นมันสามารถลบได้เนาะ อันนี้ข้างในคือมันจะเป็นสมุดแบบจิ๋วนะคะ นี่นะ สามารถเอาไว้จดบันทึกหรือจดอะไรก็ได้นะ น่ารักมากเลยค่ะ จะเป็นสมุดเนาะ นี่นะคะ จะมีอันนี้นะคะ จะขายเป็นกล่องนะคะ นี่ราคากล่องละ หนึ่งร้อยยี่สิบ บาทค่ะ นี่นะ ข้างในจะมี สิบสอง แท่งนะคะ ตกแท่งละ สิบ บาทเองนะ ถูกมากๆเลยนะคะ คุ้มมากเลย นี่นะคะ จะเป็นแบบนี้เลยนะคะ ลายน่ารักมากเลยนะ นี่นะคะ กล่องละ หนึ่งร้อยยี่สิบ บาทค่ะ ส่วนแบบต่อมาค่ะ อันนี้ก็จะเป็นตัวกล่องนะคะ เป็นกล่องดินสอนะ ตัวนี้ก็จะมีสองชั้นนะคะ เป็นกล่องดินสอแบบเหล็กแบบนี้เลย นี่นะคะ ใส่ อันนี้คือใส่ปากกาได้เยอะนะ แนะนำเลยนะคะ ตัวนี้ก็จะมีเป็นลายนี้ค่ะ เป็น บี ที เอส Character นะ จะมีเป็นลายนี้นะคะ มีเป็นลายนี้นะ แล้วก็มีเป็นลายนี้ค่ะ นี่นะคะ อันนี้ก็ราคา อันนี้ราคา สี่สิบ บาทนะคะ แล้วก็แบบต่อมา อันนี้จะเป็นกระเป๋าดินสอนะคะ นี่นะ จะเป็นกระเป๋าแบบนี้เลยนะคะ นี่นะ ตัวนี้ก็ราคาใบละ สี่สิบห้า บาทค่ะ ก็จะมีเป็นสีฟ้านะคะ นี่นะ มีเป็นสีฟ้าแล้วก็สีชมพูแบบนี้ค่ะ นี่นะคะ แบบต่อมานี่ก็เป็นกระเป๋าใส่อุปกรณ์เหมือนกันนะคะ คือใบนี้จะใหญ่มากนะคะ คุ้มมากๆเลย ใบละ แปดสิบ บาทนะคะ ตัวนี้ใส่ของได้เยอะมากเลยนะ อันนี้ก็จะสามารถใส่เป็นเครื่องสำอางหรือว่าจะใส่เป็นอุปกรณ์การเรียนนะคะ หรือจะใส่อะไรต่างๆได้หมดเลยนะ นี่นะคะ คุ้มมากๆเลยนะ อันนี้ก็ราคาใบละ แปดสิบ บาท จะมีเป็นจีมิน มีเป็นชูก้าค่ะ อันนี้ก็จะเป็นจินนะคะ มีเป็นวีนะคะ แล้วก็จะเป็นจองกุ๊กนะคะ นี่นะ มีเป็นแรปมอนด้วย ข้างล่างนะคะ นี้จะเป็นหนังนะคะ นี่นะ จะดีมากๆเลยนะคะ แบบต่อมาค่ะ อันนี้ก็จะเป็นกล่องนะคะ นี่นะ เป็นกล่องสุ่มนะคะ เป็นแบบไซส์มินิแบบนี้เลยนะคะ นี่นะ ข้างในก็จะเป็นพวกพวงกุญแจนะคะ ปากกาอะไรแบบนี้เนาะ นี่นะคะ น่ารักมากเลยนะคะ อันนี้เอาไปสุ่มกันเนาะ อันนี้ก็จะมีเป็นลายแรกค่ะ จะเป็นลายนี้เนาะ เป็นดาบพิฆาตอสูรนะ นี่เป็นลายนี้ค่ะ แล้วก็เป็นลายนี้นะคะ มีสามลายค่ะ ราคากล่องละ หกสิบ บาทนะคะ นี่นะ จะเป็นแบบนี้เลยนะคะ คุ้มมากๆเลยนะ แล้วก็แบบต่อมาค่ะ อันนี้จะเป็นโลโม่นะคะ เป็นโลโม่ขนาดใหญ่นะ เป็นแบบนี้เลยนะคะ ราคากล่องละ ห้าสิบ บาทนะคะ เป็นแบบขนาดใหญ่ อันนี้ก็จะมีเป็น ก็อตเซเว่น นะ จะมีเป็น บี ที เอส แบบนี้ค่ะ แล้วก็จะเป็น Blackpink แบบนี้นะ นี่นะคะ อันนี้ก็กล่องละ ห้าสิบ บาทค่ะ แบบต่อมาค่ะ อันนี้ก็จะเป็น fan card นะคะ จะมีเป็นลายแรกค่ะ นี่จะมีเป็นไบวิน มีเป็น เอ็กโซ นะคะ บี ที เอส ค่ะ อันนี้จะเป็น Blackpink นะคะ แล้วก็จะมีเป็นวง teaser นะคะ ได้ไม่นายค่ะ แล้วก็จะมีเป็นแบบมังงะนะคะ นี้เป็นปรมาจารย์เนาะ แล้วก็จะมีเป็น ก็อตเซเว่น ค่ะ ประมาณนี้เลย อันนี้ราคากล่องละ หกสิบ บาทนะคะ นี่นะ จะเป็นแบบนี้ อันนี้จะเป็น fan card ค่ะ แบบต่อมาเลยนะคะ อันนี้ก็จะเป็น อันนี้นะคะ จะเป็นแว่นนะคะ อันนี้ก็ราคา หกสิบ บาทเหมือนกันนะ อันนี้จะเป็นแว่นกรองแสงนะคะ อันนี้จะมีสองแบบเนาะ แบบกลมนะคะ ตัวนี้ก็จะมีเป็นสีดำนะคะ มีเป็นสีม่วงแบบนี้ สีเงินนะคะ แล้วก็มีเป็นสีนี้นะ ประมาณนี้เลยค่ะ แล้วก็อันนี้จะเป็นแบบหยดน้ำนะคะ ตัวนี้ก็จะมีเป็นสีม่วงแบบนี้ค่ะ ราคา อันนี้ก็ราคา หกสิบ บาทค่ะ แล้วก็แบบนี้นะคะ จะเป็นสติกเกอร์นะคะ นี่นะ ข้างในเซตนะคะ จะมี สิบสอง แผ่นเนาะ ราคาเซตละ สี่สิบห้า บาทค่ะ จะมีเป็น บี ที เอส นะคะ อันนี้ก็จะเป็น เอ็กโซ ค่ะ อันนี้มีเป็น ก็อตเซเว่น นะคะ แล้วก็อันนี้จะเป็นดาบพิฆาตอสูรนะคะ เป็นการ์ตูนแบบนี้เลยนะ น่ารักมากเลยค่ะ ประมาณนี้เลยนะคะ อันนี้นะคะก็จะเป็นสมุดโน้ตนะคะ นี่นะ อันนี้ก็ราคา สามสิบห้า บาทนะคะ นี่นะ จะเป็นลายแรกเลยค่ะ อันนี้จะเป็นลายดาบพิฆาตอสูรนะคะ แล้วก็จะมีเป็น บี ที เอส นะคะ ข้างในจะเป็นแบบนี้นะ สีสวยมากเลยนะคะ ไว้จดบันทึกเนาะ นี่นะ ประมาณนี้เลย จะมีเป็น บี ที เอส ลายนี้นะคะ แล้วก็จะมีเป็นลายนี้ค่ะ นี่นะคะ อันนี้ก็ราคา สามสิบห้า บาทค่ะ แบบต่อมานะคะ นี้ก็จะเป็นตารางจดบันทึกนะคะ นี่นะ ประจำสัปดาห์เนาะ ประมาณนี้เลยนะคะ อันนี้คือจะมีเยอะมากเลยนะคะ คุ้มมากๆเลยนะ ราคา หกสิบ บาทค่ะ จะมีเป็นลายแรกค่ะ จะเป็นลายนี้เนาะ แล้วก็จะมีสีนี้นะคะ แล้วก็จะมีเป็นลายนี้สีนี้นะคะ นี่นะคะ คุ้มมากๆเลยนะ ตัวนี้ หกสิบ บาทค่ะ แล้วก็จะมีเป็นสีนี้ด้วย ประมาณนี้เลยนะคะ แบบต่อมาค่ะ จะเป็นกล่องสุ่มนะคะ นี่นะ จะเป็นกล่องสุ่มแบบนี้เลยค่ะ เป็นลายดาบพิฆาตอสูรนะคะ ข้างในก็จะเป็นแบบรวมเนาะ เป็นรวมดาบพิฆาตอสูรนะคะ ข้างในจะคุ้มมากๆเลยนะ ตัวนี้ก็จะราคากล่องละ หนึ่งร้อยยี่สิบ บาทนะคะ นี่นะ เหลือมาเยอะแล้วนะคะ ตัวนี้นะคะก็จะเป็นแท่งไฟนะคะ นี่นะ จะเป็นแบบนี้ค่ะ เป็นโคมไฟเนาะ ตัวนี้ก็จะมีเป็นลายแรกค่ะ นี้จะมีเป็น เอ็กซ์ วัน นะคะ มีเป็น เอ็น ซี ที นะ แล้วก็จะมีเป็น Blackpink นะคะ นี่นะ ราคา หกสิบ บาทนะคะ นี่นะ ลายชัดมากๆเลยนะคะ แล้วก็สีสวยด้วยนะ เอาไปตั้งในห้องเนาะ ประมาณนี้ค่ะ ก็คลิปคร่าวๆนะคะ จะประมาณนี้เลยนะคะ นี้จะรีวิวของที่จะมีในร้านเนาะ ประมาณนี้เลยค่ะ แล้วก็จะมีเป็นของใหม่คือจะเป็นกล่องเซอร์ไพรส์นะคะ ประมาณนี้เลยเนาะ สำหรับใครที่สนใจนะคะ สามารถติดต่อได้ตามไลน์ของทางร้านเลยนะคะ อันนี้ สามารถแคปแล้วก็มาสอบถามได้เลยนะ แล้วก็อย่าลืมชวนเพื่อนนะคะ มาร่วมเล่นตามกติกากันด้วยนะคะ กติกาง่ายเลยค่ะ กดไลค์ กดแชร์ กด subscribe นะคะ กด follow ใน ไอ จี นะคะ คอมเมนต์คนละหนึ่งคอมเมนต์นะคะ อะไรก็ได้เลยนะในคลิปนี้นะคะ ประมาณนี้เลย ใต้คลิปเนาะ ประมาณนี้เลยค่ะสำหรับคลิปนี้ต้องขอลาไปก่อน บ๊ายบายนะคะ